หรือก่อนสิ่งมาแข็งมาอรมัดสุกมาตีขึ้นมาบนเวทีเลี้ยวดูดูได้ยังเราค่อยคือหมออย่าไปแซมเป็นหมอลำกะที่เอาตังตาไปทางก่อนเลินโลขอให้คุณนั่นผูกยาจงยาหย่อนคนจะหนีเมียนอนหมอลำบ่มวนหนีเมียนอนหมอลำบ่มวนเอาเจ้าเอาไปขันนำทงคาเอาเจ้าเอาไปขันนำทงคาสู่วันนั่งนี่กระบอกได้บาราคาราเสียสะเมออยากให้อกเกณฑ์เดินได้ขันหน้าคือไก่ลาดเลยลาดหมอว่าแต่สิใหญ่อยากให้ทอผู้เขาเกินซื้อว่าตัวเราไม่กลัวคนดอกขอยังเดียวจะจะสอนและจะบอกสีหน้าเสแต่ไปเสียสักละดีหน้าสมบัติผู้ใหญ่เรากับว่าแม่นขี่ไก่หน้านดคือกันล่ำไปไปไปมันละว่าโลกทรงคาด่าก็ย่อมไผ่ซาแต่ยังให้เกินความจะไปลบไปกว่าละส่วนแล้วพอแมนมันถึงสินแม้แกละเลือดขึ้นถึงตาหรืออีหมูอีหมาเสียมันระยาดเราเราก็ลูกโคราชโจโปคือกันเราไปไผ่เราไปมันโหเตคนดีสู่วันนางนี้เสียมาพอทุกอย่างการทางอารมณ์นี่ตาไปกันหน้าคนนายโผล่างคนก่อนไหลพอลำดีรอดโผล่างคนมาเกิดตามน้ำแล้วก็พ่อคนอะไรแล้วก็เริ่มเสือเสียงดังดูผู้ล่างคนนั่นจงขังแหลกหัวทีเดือกทอนไหลแห่งดีพ่อป่านเสียงคอผู้ล่างคนนั่นห้องขึ้นโลดคันลำพ่อป่านว่างห้ามเสียงเตะเสียงเตะเสียงมาเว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 บางเวงบางเสียงนั่นนะเสียงมันเด้งเบงบาลพันสั่งเฮามากูจังฉันนี่นะบริดอกคันลำเด็กละเท่าไรแห้งแต่ว่ามาลงถึงแกงมีแต่แห้งขึ้นนะบ่มีเลยทางก่อนข้ออ่อนแห้งแต่ว่าสาวเขาเล่นก่อน เอาอันนี้บัดนั้นละปะก็หอนแหงเจ้าสาวเอาเก่งก่อนก็เจ้ามากมรณะมันเจ้าท่าเจ้ามากมรณะมันเจ้าท่าเจ้ามากซาเดียวสบายเจ้าหูเอาเจ้ามากหูข่อยหาคือกันเจ้าเป็นคาราสุวรรณเป็นถวยอันแม่นทางเจ้าไว้ทางข่อยกะสิดันทามาทางเจ้าหันทางข่อยกะสิแดหันแม่นทางเจ้าแบกข่อยยางน้ำหลังสร้างหัวเจ้าเป็นอย่างบ่หามตามเตหยุดว่าละมือยามเวลาบักตูนั้นเตยพี่จะลาดท่านเจ้าเป็นลูกเขยก็จะเป็นแม่เฒ่าเคยพิษมากกะสิเบาอย่างเต็มปากตะละไหนันดะกะโรเคยสมมาไหวว่านอบนอบท่านเจ้าเป็นผีปอบก็สิเป็นหมอธรรมเตเอาเสียพระตะปะคับนี้เตทรงไอ้นัดดะกะมาละแลนลงทุงเกแตกเป็นใสเอานัดดะกะแตเป็นกับตายสวนโบวาม นั่นละ อย่ามาเว้ากับย่าพ่อใหญ่นี่เบิ่งสักวันเท่า เป็นหยังจังเว้าใหญ่แท้เท่าพ่อเฮี้ยงเราเมีย มีดน้อยน้อยฟันเข่าเขาบ่นับเด้พ่อใหญ่จะรัด ผู้เฒ่ากาวโวหารเขากับบ่นับเด้เพิ่นว่าโบราณเพิ่นเว้าว่าเอากันนับหนึ่งสองสามผีเด้จะคุยยังว่าเออเว้าซื่อๆธรรมดาเนี่ยนะคุยว่าสั่น
คุยกันไหนครับ
เอามาเอาเมียสองเมียสามมาเอากระดอกกระเดเหลียวเบื้องหน้ากะสิบ่กุมเจ้าของแล้วฮะเขาเมียนโลกนี้สิเป็นจังใดเพียงจังเบาใหญ่เอากระดอกกระแดแถววัสดอกฟางใดก็บาดเนี่ยอวยเข้ามาตามหลักว่าตามเหตุตามข้องเหตุพอข้องแม่เหตุเฒ่าข้องแก่เหตุผัวข้องเมียเหตุไผ่ข้องเขยเหตุเลยข้องลวงเหตุกระบวงข้องกระบวยว่าเจจะว่านะบางใดก็ ผัวที่ดีจ๋า เดี๋ยวบอกตำรวจ มึงพูดให้ดีนะ นั่นผ่านมาสามสิบปีแล้วล่ะว่าอยู่น้ำหมอปลาพุ่นดอก เออว่าเป็นคอยดอกบัดเนี่ยหันเข้ามาว่าจังใดก็ว่าบัดนี้เจ้าเลยอ้างว่าผัวกับเมียผัวเมียมันน้ำกันแม่นอย่างแน่นี่เป็นของเด็กหน่อยเว้าแม่นบ่ผัวเมียมันน้ำกันแม่นอย่างแน่บ่มันบักแพ้แวแต่แนวนั้นก็อย่างเดียว เพิ่นเว้าวางสี่ตัวโบราณผัวเมียนี่กูมึงอย่าได้ว่าให้ว่าข่อยและเจ้าตะผองเท่าหมอดเจวัง เท่าเอ้ยสมมติว่าข่อยเป็นแม่ เฒ่าโบราณคือเฒ่าแม่ใหญ่นั่นเรานั่งฟังอยู่นั่นล่ะค่ะแม่ใหญ่เฒ่าเรานั่งฟังอยู่นั่นนะเออสมมติว่าข่อยเป็นแม่แม่กับแม่โบราณเขากับบ่ฮู้จักหยังดอกพอเฒ่าเอ้ยบาดเนี่ยคันผัวบ่บอกให้กินกับบ่กินคนสมัยแต่กี้คาล่ำไว้ซะก่อนสันดัวว่าล่ะเฒ่าเอ้ยก่อนเจ้าเมียซ้อนให้เจ้าเบิ่งให้มันคักเด้อบักลาสะดวเพิ่นบอกกันก่อนเจ้าเมียซ้อนเจ้าเบิ่งให้มันคักเหลียวเบิ่งหน้ากะเบิ่งหน้ามันเนี่ยเหลียวเบิ่งศีลกะเบิ่งศีลมันเนี่ยผมว่าสั่นดัวเฒ่าเพิ่นว่าเฒ่าเอ้ยก่อนเจ้าเมียซ้อนให้เจ้าเบิ่งให้มันคักยิ่งกะมีหลายยิ่งยิ่งได้มีขีกหนาผมแดงทางหน้าผากจังว่ายิ่งศาสตร์นั้นมันยิ่งมางศาสนา บัดมันยางมันเป็นสีซาซาบัดมันไปมันเป็นสีกลมกลมโต๊ะขาสีกว้างกว้างเอาตีนควางทอลานีนั่นแหละยิ่งอัปปียาสะเอามันมาสอนยิ่งได้ซ้อมล้อมหนาหูตาบอปอดโปงเด้อคำดอยิ่งได้ซ้อมล้อมหนาหูตาบอปอดโปงยิ่งนั่นนักเบาเพื่อนในเช้าบ้านกับเพิ่นสั่ง ยิ่งได้หนาผากกว้างสีโสโปคือลิงโกกอย่าเอาเด้อยิ่งได้มันคือแม่ป้าเจ้านั่นละอันทั้งที่คำเนี่ย
เป็นยังไงแม่ลิงโก
โอ้ยกะเบิ้งเถ่าพอใหญ่วิละไส้เราเห็ดเปียง
หน้าผากกว้าง
เออหน้าผากกว้างสีโสโปคือลิงโกกปากมันสียมยมบัดยามหายบ่เบิ่งไป เพิ่นจังบอกไว้ว่าเท่าเอ้ยการจะเป็นสายนี้ต้องสายดีเส้งซาพญาแถมโยป่าจังย่อยองเอินว่าสายเพิ่นว่าสายสายนี้อย่าเป็นสายแก้มเฮเด้อลาเด้อเพิ่นว่าเฮเฮนี่เฮสายมีสามอย่างเพิ่นว่าสั่นเฮหนึ่งเฮพวกเจ้าไปใส่ให้เจ้าฟังเด้อเท่าเดิมบาทเนี่ยเฮหนึ่งเพิ่นวางสีบวชเป็นเณรให้เจ้าหูจักนะบวชเป็นพระให้เจ้าหูจักโมใหญ่เป็นตนเป็นตัวหูพ่อหูแม่เพิ่นว่าสั่นนี่เฮหนึ่งนี่ล่ะเพิ่นจังว่าเฮสองเฮพวกเจ้าไปใส่เฮสองเฮพวกเจ้าไปเอาลูกเอาเมียเฮสามย้ำจะโมละนานเมียนตายเป็นผีหนีเป็นเพิ่นมีแต่ญาติพี่น้องเสด็จโกโกกเอิญน้ำเจ้าว่าเฮ สาม ฟังสาเด้อลาเด้อเว้างามงามเด้อลาฟังสาแม่เสบอกคำเอ้ยเว้างามงามเด้อลาฟังสาแม่เสบอกให้เจ้าจำชื่อไว้โอ้คนเฒ่าผู้สั่งสอน เพิ่นวางสันดอกเพจลัดเอ้ยบาดเนี่ยยิ่งได้ตีนมือสวยสูงขาวได้ส่วนให้เอาเด้อยิ่งได้ตีนมือสวยสูงดำได้ส่วนบาดมันเบากับมวนย่ำสิไปจังสีมันหัวแยมแล้วจังจาน อันว่ายิ่งแนวนั้นสามอำเภอมันหายากไผได้เขาโยสอนปานได้สนเพิงพญาเพิ่นจังบอกว่ายิ่งได้เอเล่ทองผู้หลวงอุ้มบาทให้เอาเด้อยิ่งได้เอเล่ทองผู้หลวงอุ้มบาททำเบยจื้อไว้เด้อคือเมียเจ้าละคล้ายๆกันนั่นล่ะเอเล่ทองผู้หลวงอุ้มบาทไผได้เขาโยสอนปานได้สนว่าตอนคำ เพิ่นว่าเอามาแล้วย่ามกินเขาให้เมียแพงกินก้อนวัติว่า ยามกินเขาให้เมียแพงกินก้อนประสันว่าเจ้าผู้ค้ำกำก่อนจังกินสอนว่าเทียหลัง ยามนอนนั่นให้ตื่นก่อนนอนลุ้นเพิ่นว่าสั่นแม่นบ่ยามนอนนั่นให้ตื่นก่อนนอนลุ้นเสือและผ้าอย่าได้พาดปนกันเป็นของไผของมันอย่าสะปนกันใดบัดเวลาจับใส่สิจับบายได้ง่ายของผู้ใส่เอาไว้หันของผู้ยิ่งเอาไว้นี่อย่ามากลัวเปลือกปน นี่มันคนเพิ่นเบาของเก่าโบราณเพิ่นว่าสั่นนี่ล่ะเพิ่นจังว่าย่ำกินข้าวสามีกินก้อนเพิ่นได้บอกเฮาไว้แล้วเจ้ากะจื้อข่อยกะจำเออนั่นล่ะเพิ่นจังได้บอกว่าเอาผัวแล้วเพิ่นว่าสั่นเด้บาดเนี่ยนางเอ้ยเพิ่นว่ามือเบื้องซ้ายอย่าไปเนียบใส่ผัวมือเบื้องขวาอย่าไปเนียบใส่น้องปองดองไอ้มั่นคองเด้อล่ะเด้อเพิ่นจังว่าเฒ่าเอ้ยหลาดเอ้ยมีเมียแล้วอย่าใจเปลี่ยนเป็นสองเพิ่นว่าสั่นว่าบอกมาเด้อเด้มีเมียแล้วเจ้าอย่าเปลี่ยนเป็นสองเจ้าก็ได้ข่อยก็ได้มีผัวแล้วเจ้าอย่าเปลี่ยนเปลี่ยนสองเด้อนางเด้อเจ้าอย่ามองคนสายอื่นมาสมสอนมันบ่ดีดอกแนวนั้นนางเอ้ยให้เจ้าจื้อเด้อล่ะเด้ออันเขาเอาโคสอนใจตอมอยู่ผู้เดียว นี่ข่อยว่าเว้าหลายได้ข่อยสิเว้าเอาหน่อยๆลัดๆเอาซะก่อนข่อยก็อยากนอนพ่อข่อยคือกันนั่นล่ะบัดนี้ท้าวเอ้ยก่อนเสี่ยวเมียสอนเจ้าเบิ่งให้มันคักบอกกันแล้วก่อนเจ้าผัวสอนเจ้าเบิ่งให้มันคักซ้ายก็มีหลายซ้ายซ้ายขี้โบกขี้บังเล่นตัวแทงหวยนั่นก็ซวยตะพองตายยาสาวมันมาสอนซ้ายได้หัวหยองหยองตาเตอเตอขนตายาวคิ้วใหญ่ๆซ้ายจังสันไข่แต่ให้อมไก่เที่ยวหาหกออมบานความขี้ข้านสดตอนนั้นกินแล้วกะเรานอนบักจังสันยาเสามาสอนนอนน้ำให้เสียหูบเด้อนางเด้อบักจังสันยาเสามาสอนนอนน้ำให้เสียหูบซ้ายได้รูปฉี่ผูแข้งใหญ่ขาตึกหมอนี่แห้งทั้งกินกระพองตัวทั้งต้มยาสังงมมันถอนเศร้าเศร้าสิเกิดเหตุพระเพิ่นเทศบอกไว้ให้จำถอนวอนเพิ่นสอน ซ้ายจังหนึ่งเด้อเท่าเด้อบาดเนี่ยซ้ายจังหนึ่งเพิ่นว่ามีเมียแล้วปัดหลักหลอบมีแฟนสองไปซะแล้วเพิ่นว่ามีเมียแล้วปัดหลักหลอบใจสองให้เจ้ามองน้ำคองเฮตามคองเขา ข่อยก็เป็นเมียเจ้าเจ้าก็เป็นผัวข่อยอยู่น้ำกันเท่าสัวเออคุณเด้อเด้อผัวเด้อจังได้ว่าคุณผัวเพิ่นสิยกไว้ใส่สะดบัดเนี่ยคุณเมียให้เจ้ายกใส่หัวคุณผัวให้เจ้ายกใส่เก่าแรงเศร้าให้คอยจาม